เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเรื่องราวอย่างอู้กันแหมนักนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างให้ฟังแต่ว่า อันนี้ให้ดูก่อนว่าลุงไผ่กำลังทำกับข้าวอยู่
เนี่ยลูกอ้อนอ่ะ
อ่าป๋ากับอีโอนนะครับ แล้วก็
เขาเรียกว่าลูกอ้อน
อีโอน
อีโอน
อ๋อเป็นว่าข้าวสารใกล้จะหมดเลยเนาะนี่เมนูปลาครับ
แกป่า ในลูกอ้อน
นี่ เมนูนี่ปลอดสารพิษแต่ๆเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชม พอดีไอ้ดำมาหานะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าจะไปถามแกกันนะครับผม ว่าตอนนี้วันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปหาลุงผายด้วยนะครับ สวัสดีครับ เป็นได้พ่อง
ครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมไปชลบุรีมาจ้ะ
อ๋อ
ไปได้เป็นเดือนเกือบเดือนแก เสียงรถไฟแล้วนะสิน
อันนั้นมันเป็นนั้นกอกกอกเพิ่นว่าใจได้ มันอย่างเดียวมีมีอย่างเดียวอ่ะกอกน้ำกับกอก
อ๋อ อันนั้นแกไอไอกลุ่มแก
อันเดียวกันว่ะ เออพระกลุ่ม
กลุ่มอันนี้กลุ่มน้ำว่ากลุ่มบกหมู่
มันมีเพิ่นว่าใจได้อย่างเดียวมันมีอย่างเดียวอ่ะพระกลุ่มน้ำมันมีว่ะ
อ๋อ มีมีแค่กลุ่มน้ำ
มีก็กลุ่มบก
เอามีแค่กลุ่มบกกลุ่มน้ำหมี
มีอันเดียวตัวเดียวกันว่ะ
อ๋อ เออมันมีแกมันมีกลุ่มน้ำกับกลุ่มบกอยู่
ผมไม่ได้ถามนะเพราะน้องมี
ตัวยังอ่ะ
แต่มันเป็นยัง
นะไปเพ่
ฮะ
มันเป็นยังเอานี้มาจะเอาเอานี้มาไว้นี่ก่อนก็ได้เพราะว่า
ครับ
มันก็ก่อยหีบกำยังกำยัง นี่อย่างก็จะไปโรงพยาบาล
ครับ
เป็นยังนะ
ขลำบวมเหรอ
อ๋อคล้ายๆเป็น
อย่างไส้โลหำครับ
ไส้เลื่อนอย่างนี้กะ อ๋อ
ไว้ไปเอ็กซเรย์บ่อย
มันเข้ามาจ้างพิมพ์ก่อน
วันใดวันจันทร์นี่
ครับ
อ๋อ
มาเอาไป
ไอ้ดำจะไปวันใดก็
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์ไปที่ไหนโรงพยาบาลไหน
ปะแงะครับ
อ๋อ ไปผ่าไปผ่าเลยหรือว่าไปเช็คดูก่อน
ไปไปเอ็กพออะ
อ๋อไปเอ็กซเรย์ดูก่อนเนาะ
ครับ
อ๋อ มันก็มีพอดีเงิน กองทุนเหรอท่านแหมหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเอาฮื้อไปอัน ไปหาหมอตัวแล้วก็เดี๋ยวเอาอาหารแห้งไปได้ก่อนนี่
ครับได้
ไปได้อยู่เนาะ เอาเงินกองทุนมันมีหั่นหน่อยหนึ่งอันนี้เอาปั่นไปโรงพยาบาล
ครับ
ไป ค่าคลำเนี่ย
ครับไปตรวจขลำ
เนี่ยใส่ลงหำ
<laughs> อันใดก็ดีเอาเลย อืม
ใส่ลงหำ เวลานอนอ่ะตีนเหยียดติดฝาแอวเด้งเอวขึ้นไปดี
ผมเทคบอกมันบอกขึ้นนะ
ตุป่อเปิ้นแตะกอนเปิ้นก็เป็นนะเปิ้น เปิ้นว่าหูหลุดตะหันน่ะมันย่อน <coughs> เปิ้น
อันเนี้ยห้อง
เออเปิ้นจะพาแล้วดันเข้าไปแล้วเปิ้นจะเย็บตะท่านปิด
อ่า ครับ
ที่ที่มันสามารถลงมาหากันได้นะเปิ้นจะเย็บเย็บปิดเหรอ
ครับ
คนนึงเหยียบลง
อ่า
เพิ่นไปเอกอยู่ว่ามันเป็นแท้กะเพราะมัน
แล้วมันก็ซื้อ ปอเตอร์
อ๋อ
ดันบอกมันดันบอกขึ้นบอกขึ้นต่ออะ
อ๋ออ๋อ
สปอเตอร์อยู่ตัวไหนอ่ะ มันเป็นยังเหยียบ
มันลงนักมันก็บ่ขึ้นเหมือนกันเนอะ
ครับ
ก็ก็เรียกว่ารถอันมินี่ว่ามีปูนกะ
ครับติ้วไปก็ได้
แพ้ว่ะเดี๋ยวผมติ้วไปก็ได้ อาหารแห้งนะครับเหมือน ชุดที่เราทำไว้นะครับ ทำเป็นชุดเป็นชุดไว้ มาให้ลุงผายพ่องมาให้ไอ้ดำพ่อง นี่แพ้ว่ะ
ครับเป๊ะ
ฮะเอาแต่แต่นะห้ามเกรงใจนะ
ครับ
<laughs> แพ้ว่ะ
ครับเป๊ะอยู่
นี่นะครับอาหารแห้ง หลายอย่างโอ้กุ้งเมินกะแค่ถุงเดียวนะมันเป็นของแห้งหรอเครื่องปรุงอะไรอย่างต่างๆแล้วก็เอาสแตงป่อนไปห้าร้อยนะครับเอาไว้เป็น
ครับ ครับ
แก้กินแก้หยังเอาไปโรงพยาบาลวันจันทร์เนอะ
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปหาลุงหายอยู่
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับผมครับ ทำอะไรกิน
แกง
ต้มมัน
อีโอน
อีโอน
อ๋อไม่ใช่อีโอนนายว่าลุ่มว่ะ
ฮะ
เออ
อีโอนลุ่มว่ะกะ
เออโอนรู้อ่ะ
โอ้ถ้าวันจะได้ไปถ่ายนะกันเนี่ย วิถีชีวิตอะไอ้วันเขาอยู่ลุ่มมุ่นกะ
เออไอไปส่งมานี่มาเจ้านี่
ไอ้ไอ้โอนเขาอยู่รูปอ่ะ
อ๋อพอชอบมาเจ้านี่กะ
เออ
ผมไปนอนแอวตัวได้อยู่กลางก่อน
ได้เลยอ่ะ
ได้กะ
เนาะ
เอาละเอาละ
อ่าอยู่ลูกมุนนะ
เออเขาถ่ายเขาถ่ายแต่ว่าวันซืนผมไปต้วยหาลุงหายว่ะไอ้
นี่ฮะ
คุกน้ำว่ะ
โอ้
มาอยู่แล้วคนละลงลุม
มาสบายหลายวันอ่ะ
เป็นยังเมื่อยกะ
เป็นเมื่อยนะ หายละ
ผมก็
ไอ้ไอ้วันลงไอ้วันลงก่อน
อ๋อ
ไอ้วันลงเสร็จแล้วก็ หาย ลง
หมดละ
ผมไอได้เป็นเดือนปลายแล้วนี่
ไข้เป็นเมื่อยเป็นไอ้อ่ะ
เออแม่นะมันควันตัวควันไฟอ่ะ
เออแล้วก็ อยู่เลยสัก
อ๋อ
ระยะเนี่ย
เออ
มัน
เอาอันนี้มาฮื้อนี่อาหารแห้งเนี่ย
สบายว่ะ เรา เนี่ยแม่ จะหายเมาเหล้านะ ว่าไปเลยอย่าก็เมาเหล้าอย่าก็เมาเหล้า
อ๋อแล้วแต่บทสบาย
ไม่ได้ว่าเมาเหล้า เรื่อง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 
เออเป็นยังฮะเออเดี๋ยวผมไปหออย่างกินมาเลยนะ
ปวด
อ๋อ อีโอน พอดี
อาจารย์
อ่าเปิ้นไปเซาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเรื่องราวอย่างอู้กันแหมนักนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างให้ฟังแต่ว่าอันนี้คือดูก่อนว่าลุงไผ่กำลังทำกับข้าวอยู่
โอ้ยอยู่ใหญ่เลย
นี่นะครับพอดีไอ้ตะกี้นะครับไอ้อ้วนเนาะเปิ้น ไปเซาะนี่
นี่คือแต่เบิด
อันนี้คือ
เออลูกอ่อนอ่ะ
อ่าป่ากับอีโอนนะครับแล้วก็ป่าต่างๆ อันนี้หาบริเวณบ้านเก่าของลุงไผ่ที่อยู่ในป่านะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องได้ลงไปเอวอยู่นะครับผม
ลูกอ่อน เออ อันนี้เออ
อ่า
เอา อันนี้คือหวานอันนี้ป่าแล้วครับอันนี้อันเราออกก็ไป
ไปซ่อมาเนาะ
หามา เจ้าเลยครับอันนี้
อ่า
เขาเรียกว่าลูกอ่อน
อีโอน
อีโอน
มีแค่มีแค่บ้านเฮาเนี่ยว่าห้องอีโอนอ่ะ
นี่ก็เขาเลยอ่ะเขาบ้านบ้านบ้านก็
เออ แต่พูดเขาอีหวก
อีหัวเขาบ้านบ้านก็อีปุ่มว่ะ
เออ เอออีสานมันไปอีหวก
เออ
มีแค่บ้านเฮาในอีโอนวะ
นี่โอนนี่เขาบอกหรอ
อ๋อกำลังเริ่มทำกับข้าวกันอยู่ไอ้เนาะ
เราเข้าอยู่
ผมแกนลักกลัวว่าเอ๊ะอย่ามาบัดตาลุงหายกำลังลงไปเห็นแล้วแกไอ้เนาะ กูเตือนลุงหายลงไปกี่โมง
โอ้เสี่ยก็ประมาณสัก
แปดโมง
แปดโมงไป
อ๋อเอออันอย่างแคนจะได้หูไว้เพื่อบางทีเอาอย่างมาฮื้อกว่าอย่าบะแปะไอ้บ่ได้
ครับ
เออขอสักแปดโมงไว้เนาะ
ครับประมาณสักแปดโมงไปเนี่ย
อืมนี่นะครับโอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดมากเลย พอดีเอาอันนี้มาฮื้อเอาไอ้อย่างก็ อาหารแห้งแล้วก็ไอ้อย่างต่างๆอ่าโอเค
อ๋อ ครับ
อันนี้ นะตั้งแต่เอ่อเป็นของป้าลิลี่ที่อเมริกา
อ๋อไปเลยนี่โอ้นี่อยู่ไกล
อ่านั่นนะเปิ้น อ่า
ขอบคุณครับไปเลยนี่ครับ
ข้าวทรงข้าวสารยังมีอยู่ว่ะ
ที่ มันมีแล้วครับ
ข้าวสารมีก็เดียว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาฮื้ออยู่ความจริงป้าอาริยาแกฝากฮื้อตั้งแต่อยู่ชลบุรีแล้วไอ้กะ
อ๋อป้ารยาครับขอบคุณครับ
แล้วก็ อ่า ป้าแกฝาก
ที่ที่ได้ที่ที่ได้ห่วงผมอยู่
อ่าอ่า
ป้ารยาหรือ ลิลลี่
ป้าป้าลิลลี่ป้าลิลลี่นี่โหอายุเป็นแปดสิบแล้วกะ
ป้าลิลลี่ อยู่ โอ้
อ่า
ยายละ
อ่าแต่แกยังซิ่งอยู่นะ
ครับ <laughs> โอ้ย
<laughs> แกเป็นคนไทยนะแกไปอยู่อเมริกา
ขอบคุณนะครับท่านท่านไอ้ท่านทั้งสองที่ทั้งห่วงผม
อ่า
ยังเป็นมือขอเฮ้อท่านทั้งสองเนี่ย เรื่องป้าลิลลี่เรื่องยายนะ
อ่าป้าอาริยา
อารยา
อ่า
ขอให้จงเจริญมีเงินมีทองปีใหม่ละมันผ่านเดือนผ่านมาหลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็เรียนไปละ เนาะขอให้ร่ำให้รวย
อ่าแม่น่ะ สองเดือนแล้ว
ที่เล็กที่หวยขอถูกที่ได้ห่วงผมช่วยขอ บุญกุศล มาช่วย
อ่า
ท่านทั้งสอง ที่ได้มาห้องผม อะไรให้ผมอยู่ผมขอบคุณรักครับรักของเนี่ยที่ได้ฝากให้ผมเนี่ย ผมปลื้มใจมากที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อครับ
ครับผม
ครับเนี่ยผมภูมิใจเลยครับ
อ่ามีหลายอย่างนี่นะ
เออ
มีเครื่องปรุงส่วนใหญ่เป็นเครื่องปรุงอาหารแห้งอย่างเงี้ยกะ
แห้ง
อาหารแห้งเคี้ยวได้เมินเป็นวุ้นเส้นอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็มีนมมีปลากระป๋องมีผงซักฟอก มีหมี่มีน้ำตาลอ่าสบู่อย่างพวกนี้
มี สบู่ มีนมน้ำตาล
นั่น
หลายอย่าง
อ่า
ขอบคุณนะครับโอ
แล้วลุงหายอยู่บ้านนี่แล้วไปลงไปทำงานลุงพุ่นเอาไอ้เนาะ
้ ครับผม
คือไปแผ่ไม้แล้วปิกแม่ก็มานอนบ้านนี่กะ
ครับ
อย่าได้รถเครื่องไปกะ
เออผมเที่ยวครับ
โอ้เดี๋ยวไปปิกหนึ่งวันอ่ะ
ครับ
ทำโม
มาเที่ยวตอนเรื่อยๆวันมาส่ง
อ๋ออ๋ออ๋อบางทีก็ละอ่อนหลานมาส่งเนาะ
เออแล้วส่ง
อ๋อบัดเดี๋ยวนี้คือหลานไปพักแรมที่ลุงผายอยู่ฮั่นนี่เนาะ
ครับผม
อ๋อก็ยังดีมีคนไปเที่ยวไปปัดเนาะ
ครับ
เออเป่งหมดแล้วแกบัดเดี๋ยวนี้
โอ้
อืม
เที่ยวเที่ยวเลยนี่
อ่า
ปัจจามนี่ไปเลย ส่วนไปแหละ
อ๋ออ๋อแล้วแล้ว
ข้าก็ข้าฟังตั้งไงตั้งไงนี่เริ่มเริ่มเที่ยวอย่าง
อ่าอ่า
ก่อยก็คือเราของเขาบ้างเขาเที่ยวไปกลับไป
อ่า ประเดี๋ยวนี้เพีเพียวตังใดเพียวตังตังบ้านใหม่เพียกะ
ครับ
อ๋อ
แต่บ้านบ้านกับเที่ยวตั้งไงตั้งเตียงเอานอนดีบ้านเก่ากับเที่ยวแต่ส่วนลำยมมันไงนะ
อ่า อ่า อ่าแต่ว่าถ้าหอมเพียวกว่าไฟจะเข้าอ่ะเนาะอ่าต้องต้องต้องอันนี้ไฟไว้เนาะ
แล้ว ครับผม ครับ
กว่าไฟป่าเข้า
เรียกกูเขาไม่ไปแล้วกูเลยเรียกกูเขาแล้วล่ะ
อ่า
ปกติเน้นรู้ว่าห้าม พอไฟของเลยพอกะพอไฟนะถ้ากลัวแล้วล่ะกลัวไม่เข้ามาบ้างมันบอกเลยปัญหามันจะมี
อ่า อืมอืม
พอมันป่ามันอุกหยาบเลยส่งเนี่ยถ้าถามครับ
แม่นละแม่นละ
โอ้โธ่
วันนั้นผมเข้าไปหาลุงหายปุลูกป่าฝั่งตะวันตกคุณวะ
อ๋อ
ไปเจอใช้ลุงเงียมแล้วกะ
ครับ
ลุงเงียมว่าลุงหายมีละลุงหายไปนั่นทางปูนละ ทางทางปูนมันมีแมงตึงอีโล
เออมันมี
เออทางวันออกให้นะ
ครับ
ถ้าอยู่วันตกนี่แมงตึงนักกว่า
โอ้โธ่ มันต้องมันเข้าหูก็หลายนะ
เออเออ อ๋อเป็นว่าอัน อ่าหลานลุงหายไปพักแรมอยู่ที่บ้านหลังหลุ่มพวกนี้เนาะเออดีเหมือนกันนะคือเขาไปเฝ้า
<laughs> ครับผม ครับ
เตื้อไฟป่าเข้าอย่างเข้าเนาะ
ครับ
แล้วลุงหายพาไม้ตาใดฮั่น
ถ้าที่ หลัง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 ฮะทุกฮะที่ฮะที่ที่ทุกรูมอ่ะ
อ๋อพาฮั่นเลย
ครับผม
อ๋ออ๋อโอเคอันจะได้โซ่หาง่ายหน่อยมันจะอย่าง
แต่ไปที่ดูบนลุ่มมันมีให้ละ
นี่นะครับ อืมผมนึกว่าไปพาตำในป่าโซ่หามป่าอ๋อคือหลากมาพาฮั่นไอ้เนาะอ๋อเออ
เพราะ เออมาถึงบอกไปเลยไป ครับผมยังเหมือนเดิมนักอ่ะ
อันเดียวเพื่อกลางวันผมได้ลงไปแอวหาจะได้ไปโซ่หาถูกอีกอะ
ครับ
อ่า
แล้วก็มันผ่านก็ว่าใครสบายเจ็บ
เป็นอย่างวันเท่าไว้ติ๊กติ๊กกับลูกไปติ๊กติ๊กอะกะ
เออนะมันรู้ไหมสิอ่ะ
เออ
เจ็บนี่นะ
เออเออ
มันคือที่หูรู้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 
เออ
เอายาที่ปวดแถว
อ่า
ยาพกยาน่ะที่จู้ดูดูดู
อ๋ออ๋อยาประคบแล้วนะ
ครับเนี่ยบางคนเนี่ย
เออเออเอานึ่งให้ก่อนเนอะ
อันนี้ละ
เออ
อันนี้บางคนเราใจเราใจขอยาปิดยา
เออเออเออ
ปิดยาจัดคือมันหอมมันหายโว้ย
นั่นน่ะ เออเออ
ปิดเราไทยเราคนเชียงเลยเรา
แม่น่ะ เออประคบพอนี่อย่างกินก็ผมเดี๋ยวนี้
ก็ว่า ก็ป่าล่ะ
แกงปลาเนาะ
ครับผม โอ้
แต่ปีนี้มันได้ไปอยู่ไฟปลาเด้อเพื่อนเนาะ
เออผมไปครับ
อ๋อ โอ้แกงปลาแกงปลา ไปสั่งไอ้อ้วนเวลาถ้าได้เนี่ยเอาไปขายให้หน่อย
โอ้ก็เลยจะจะได้
<laughs>
แบ่งให้ผู้กิน
อ่า เขาถ่าเขาถ่าอาหารธรรมชาติเนาะ
เนี่ยอาหารธรรมชาติ แล้วจะแบ่งให้ผู้กินเดี๋ยวเราโอ้ย
Cho qua này mà gặp thức.
อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็สองสอง สองสองสองบอกอ่ะ
Cho qua này cho mà gặp thức.
ครับ
สองบอกเลยนะ
วันวันวันพุธ
อ่าได้ได้แกเมื่อได้ก็ได้ครับเมื่อได้ก็ได้ถ้าได้แบบไหนนะแต่แต่ถ้า
เออมันถึงได้
นึกได้
ไอ้ใส่ส่งบอกเอี้ยเอามาเมื่อเจ้านี่ไปเลย
ถ้าแยก
เนี่ยต้องแบ่งให้เขาหน่อยนะ
อ๋อ เออเออ
ไม่ให้เขากิน
มันผูกก่อน
โอ้ถ้าไอ้อ้วนของไปเที่ยวหั่นไว้ถ้าไฟป่าเข้านี่อย่าลามหาบ้านเนอะ
โอ้มันปัญหาเนี่ยระเบีย
เที่ยวเรียบร้อยไปพอ
เออ
เบิดไปพอเด้อ
แน่ผมไปแปลงให้อย่างไรบ้านหลังน่ะ
ไก่
อ่า
ไก่หมา
เอาไปไว้บุญกะ
อยู่วัด
มีหมดอ่ะ
เอาเขาแท้เขาแท้อันน่ะ
ไก่ก็
คือปักหลัก
เที่ยวหึงเอี่ยมเลยน่ะ
อ่าปักหลักอยู่หลุมไว้เนาะ
ครับ
บักลักอยู่นู่น
พักแรงเออเดี๋ยวสักวันอย่าไปนอนแอวตัว
เออไปเลย
เออ
ยัง
ก่อนผมมันจะไปนอนเล่นตรงโรงขายแล้วก่อน <laughs> สองสามปีก่อนอ่ะเออ
ตั้งบนได้แต่ว่าเที่ยวแล้วนะแต่ว่ามันเลยข้อ
อ่า
เดี๋ยวขอเดี๋ยว
ด้วย
อ๋ออ๋อมันเป็นยังมันเป็นยัง
ถ้าเราขอขอเลย
ครับ
ไฟเออก็จะโล่งใจหน่อย
ทางดังรูปเริ่มมีปัญหาโอ้เที่ยวหมด
เออ
เออ
ดังบนมีมีน้อย
ข้าข้าก็ตะบนไป
อ่าอ่าอ่า
แต่ขอโอเคดีละ
จะได้เที่ยวอยู่ อันนี้มือ
เออ
ปวดเลย
ลงน้ำ
เออ
มือลงน้ำมือลงน้ำได้
เออ
อันนี้เข้าละอันนี้เดี๋ยวช่วยหากินก็เดี๋ยว
<laughs> เท่า ก็อู้ถึงว่าผมมาถ่ายแกตั้งแต่สามสี่ปีแล้วเนาะ
โอ้
อ่า
ช่วงแรกๆนี่แข็งแรงขนาดนะ
แค่นั้นก็
มาปีนี้เนาะเออปีแล้วเนาะเกิงปี
เออปี
ว่า
แล้ว
ปี
ว่าว่าเองอะ
ปีพระ
อ่า
จะจะกินแกงไก่ใส่เอียงก็ก็ติดได้เดี๋ยวตามคือคือง่ายกิน เนาะ
<laughs> เออ
อ่ามันกินข้าวจะล่ำนะ
เออเออ
อ่าถ้ามันสั่งเอามันเลยชอบกินแกงหวาน
อ๋อ
วันนี้มันค้านไว้ค้านนี่เอามาอย่าสมปล่อยมาใส่
เออ
พระอาจารย์เมาแกบอก
หนึ่ง
ไปกินได้ไรผมอ่ะ
เออแต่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวยายกินโฟแล้ว
ลืมไป เออบอกแล้วพระอาจารย์
ถ้าไปทำวันก่อน
แต่แล่แล่กินแต่ผมกินมันได้
เพิ่มกิน เออ
ว่าถ้าสู้บอกกับเรื่อง
เออ เออ
เดี๋ยวยายนี่ก็
อ่า กำเดียวว่าแกเก่งแปมไปเมินจะได้เดี๋ยวก็สุกแล้วกะ
เก็บ ทุละ ไอ้หมดทุละ
ผงนัวกะ
ฮะ
ผงนัวกะ
เอออันนี้ผงชูรส
<laughs> นี่แกว่าท้องผงนัว
นี่ผงนัว
ปะโถ เอาใส่แป้งก่อนเถอะ <laughs> นึกว่าอย่าทองใส่กำครัวเลยอย่าโจโล <laughs> ใส่ผงนัวนิดหน่อย อ๋อประเดี๋ยวเป็นว่าไอ้อ้วนเขาอยู่พักพักแรมที่บ้านลุงผายให้เนาะ
ครับ
โอ้ดีมากเลยจะได้มีคนดูแลเนาะ
นะ
บ้านนี่นะถ้าคนบ่อยู่มันหมองเก่าจริงๆเนาะ
แต่ก็
แต่ถ้าคนอยู่นี่มันดึงแมงหมอดเมิดอย่างถึงเข้าเนาะแปลกเหมือนกันละ
เขาเนี่ย เดี๋ยวฝากนี่ค่าค่าส่งหาแผ่น
อ่าอ่า
ค่านะ
ชอบฝากใส่กะ
เออสปาเฟอร์ทำดีๆด้วย
เออเออเออมันมีแหงหนุ่มมาจ่วยยังแควนกันเนาะ
แล้วก็
เออ
เนี่ยแค่นี้นะยกยกเอ็มขึ้นอ่ะ
เอออันน่ะที่มันตึงที่ไหล่น่ะ
เออที่ตื้อที่ไรเนี่ย
อ๋อเป็นเส้นกันลูกหายอันน่ะ
สงสัยนะ
เออเป็นเส้นเป็นเอ็นนะกะ
ว่าไปเสร็จเอง
อืม
เขาแบบไม่จักที่มันยังไม่จักจักนี่เขาเดี๋ยวก้มนี่ จะโอ้ยอ่ะ
เออ
เอออย่างนี้มันเหลือหรอ
หนุ่มไปถึงวันแล้วเหรอ
หนุ่มมันตัวน่ะ
อ้าวปีนี้ทำปีเกิ่งปีแล้วมาแน่เนาะสียาป่วยบ่อยแล้วแหละ
ครับ แล้วรู้สึกร่างกายเขานี่ก็
มันก็แต้มไว้มันนะกะ
จะทำไหม
และแหมอย่างเราทำงานหนักตัวเอง
ใช่
มันจะได้นั่งออฟฟิศนั่งห้องแอร์เนาะ
ครับ
มันก็เลยโรยลาเวยหน่อยกำเป็นหยัง
เอาละถ้าจะเบิ่งเดี๋ยว
เอาเลยพูดเลย
จิ้ม ทดสอบอย่างไรพวก
อ่าจิ้มให้ก่อน
นี่เอนะถ้าเอที่นี่หายสิดีละ
อ่าอ่า
เขาไปคลินิกเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีว่ะที่โปรแกรม
อ๋อหมอเออ่ะเออเออมีแต่มันเปิดเสาร์ติดเหรอแต่วันนี้วันเสาร์กันวันเนี่ย
เออ เออเจ้าที่ ครับ
วันนี้วันศุกร์กับวันเสาร์วัน
ก็ว่าวันที่เดียวเนี่ย
วันนี้วันเสาร์วันเสาร์ วันเนี้ยกะเปิดวันเนี้ยกะเออวันติดกะฮะเปิดวันติดกะฮะ แต่ลูกหายยุดวันนี้รู้เนาะ
ไปได้ไปได้ ไปได้
โอเคแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวเนี่ย
ใช่อย่างแฮม
ขาดป่าหน่อยจี ทีเดียว
อ๋อ
นะครับ
วันนั้นแปลมาหึ่งหมดแล้วนะกันมันจะแก
นี่แม่ละกันครับท่านสามแล้ว
เออ <laughs> โคตรใหม่แม่มละ <laughs> โคตรเก่าอย่างตันเสียงเด้อ อ๋อเป็นว่าข้าวแสนใกล้จะหมดเลยเนาะ
ครับผมมีละ
เดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
มันจะใกล้มันมีแน่ๆนะ เอาละอาจารย์เมื่อครับเรียบร้อย เอาละครับ
ค่อยๆเนอะค่อยๆเนอะ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยครับเมนูบ้านป่าครับ
ครับ บ้านเร็วบ้านป่า
แกงปลาแกงปลาตัวใส่ลูกออสหรือว่าอีโอนอีหวกตัวนะครับใส่มะเขือเนาะ
ก็น่ามาแล้วก็น่ารู้อยู่นะ
นี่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 เอาแล้วก็แรกก็แรกก็แรก นี่เมนูปลาครับ
แค่ป่า ในลูกอ้อน
นี่ เมนูนี่ปลอดสารพิษแต่แต่เนาะ
บอดเสียพิษ
แน่นอน โอเคกินด้วยกันเจอไอ้อ้วนเขานะเนาะ
ปลาขาว กินกันเนี้ย
อ่าโอเค คุณผู้ชมสมใจอยากกันแล้วใช่ไหมใครที่อยากเจอลุงผาย ก็พาไปเจอลุงผายกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรายังได้ไปเห็นวิถีนะการทำเขาเรียกว่าอาหารของชนบทนะครับนั่นก็คือพอดีพี่คนนั้นนะครับที่เขาอยู่ตอนนี้เขาไปพักแรมที่กระท่อมของลุงผายข้างล่างเพราะว่า มันไม่มีคนอยู่แล้วทีเนี้ยหญ้ามันสูงก็อาจจะเกิดแบบถ้าไฟป่าลามมามันอาจจะไหม้กระท่อมได้นะครับแล้วก็หลานลุงผายกับพี่คนที่ชื่อพี่อ้วนนะแกก็ไปพักแรมข้างล่างแล้วก็ไปถากถางนะครับผมไป อ่าถางหญ้าทำแนวกันไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีโอกาส คงจะได้ลงไปเที่ยวกันอยู่นะครับแล้วก็เมื่อกี้ลุงผายก็ทำอาหารนะจากพวกลูกออสกับปลาในห้วยนะครับแล้วก็ผมก็ไปดูเมื่อกี้ก็ เรียกว่าก็ได้ทราบข่าวแกพอสมควรเนาะ ถ้าดูจากตั้งแต่ที่เราทำคลิปมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันตอนนี้เนี่ยลุงผายรู้สึกว่าโรยลามากเลยเนาะเพราะว่า ผมก็หงอกนะครับแล้วก็ดูแก่ลงเยอะแล้วก็ช่วงที่เราไปวันนี้เนี่ย แกไม่ค่อยสบายด้วยแกบอกว่าแกไม่ค่อยสบายนะ คืออายุแกจะเจ็ดสิบแล้วนะครับผมแถมยัง เขาเรียกว่าทำงานหนักด้วยนะเป็นคนชนบทที่ทำงานหนักเกี่ยวกับการขึ้นเขาขึ้นป่าลากไม้ไผ่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะก็เลยทำให้ร่างกายมันทรุดโทรมลงบวกกับที่แก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สบายใช่ไหมแกไม่สบายด้วยก็เลยดูผอมไปเลยมากเลยนะครับ ดูแก่ลงเยอะเหมือนกันก็ถ้าใครอยากให้เราลงไปถ่ายทำที่กระท่อมหลังเก่าแกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ชมดีไหมถ้าอยากถ้าอยากให้เราลงไปนะครับ อ่าพิมพ์เห็นด้วยลงมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับลุงหายเนี่ยก็จะไปตอนเช้าประมาณแปดโมงแล้วก็ ประมาณสักตอนเย็นสี่โมงห้าโมงเย็นก็ขึ้นมานะแต่ว่าพี่อ้วนกับหลานลุงผายเนี่ยจะอยู่ข้างล่างเลยแต่ก็จะออกมาซื้อกับข้าวแต่เอามอไซค์ออกมานะครับมาซื้อกับข้าวบ้างแล้วก็มาทำอาหารเอ่อเอาอาหารป่าอะไรมาส่งให้ลุงผายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็เริ่มเริ่มเรื่องราวเราเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับผมถ้ามีโอกาสก็อาจจะลงไปนอนเล่นข้างล่างด้วยนะนะให้ดูคิวงานก่อนนะครับผมครับ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ